ไอ้ส้ม จะง่วงนอนมาจากไหนเนี่ยฮะโอ้ตายแล้ว ตายแล้ว โอ้โห ถ้าพ่อเอามือออกเนี่ยหัวมันจะไม่ฟาดเหรอเนี่ยฮะ ดูสิ ถ้าพ่อเอามือออกเนี่ย หัวมันจะไม่ฟาดเหรอพื้นแล้วเนี่ย โอ้โหเนี่ย โอ้โห ตายละ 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 โอ้โห ตายละ โอ้อดหลับอดนอนมาจากไหนเนี่ย หึ อื้อหือเอามือลงแล้วมันจะหัวไม่ฟาดเหรอเนี่ย ฮะโอ้ตาย กลางคืนน่ะไม่ยอมนอนนะกลางคืนน่ะ หืม ดูใกล้ๆสิ โอ้โห <laughs> โอ้ยนอกลางคืนนะไม่ยอมหลับยอมนอน หืม กลางวันน่ะ นิ่งเป็นหลับเลย ดูใกล้ๆสิ พอเอาหัวลงเอามือออกเนี่ยมันจะหัวไม่ฟาดพื้นนะวะเนี่ยหืม ไหน ตายละ เอามือออกแล้วนะ หืม